วันนี้เราจะลองมาดูว่าคำที่ลงท้ายด้วย age น่าจะออกเสียงว่า aj หรือว่า ish นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะ aj หรือจะ ish ตัว เสียง มันจะเป็นเสียงในคอ คราวนี้แปลว่าเวลาที่เราฟังหรือเวลาที่เราเช็ค เราก็คือควรจะดูว่ามัน stress ที่พยางค์ไหน ถ้ามัน stress ที่พยางค์ที่มี age อยู่ เราก็จะรู้ว่ามันออกเสียง aj เพราะหลายคำมันไม่ได้มาจากภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า collage collage massage massage แล้วก็มีคำว่า garage garage ถ้าออกเสียงแบบอเมริกันเราก็จะเห็นว่ามันจะ stressed ที่พยางค์หลัง garage แต่ว่าคำเดียวกันนี้ถ้าออกเสียงแบบอังกฤษ ก็คือ stress ที่พยางค์หน้า ก็จะกลายเป็นคำว่า garage garage เราลองมาดูคำอื่นบ้างที่ไม่ได้ stress ตรงที่เป็นพยางค์ที่มี age นะคะ เช่นคำว่า average average courage courage damage damage garbage garbage image image luggage luggage manage manage message message เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นคำที่สะกดด้วย age ถ้าไม่แน่ใจลองไปเช็คดูว่าคำนั้นมัน stress ที่พยางค์ไหน แล้วก็ออกเสียงตามนั้นนะคะ ก็คือถ้า stress ที่พยางค์ที่มี age ก็ออกเสียงว่า aj แล้วก็ถ้าพยางค์ที่ stress ที่อื่นที่ไม่ใช่ age ก็จะออกเสียงว่า age.